พี่จาลิงขอบคุณค่ะ พี่จีบีส่งการ์ดไว้อยู่ เดี๋ยวรอตอนคูณ 3 รอตอนคูณ 3 เดี๋ยวเราเปิดการ์ด พี่จีบีเดี๋ยวรอนึงค่ะ เดี๋ยวรอตอนคูณ 2 ค่ะ เดี๋ยวส่งตอนคูณ 2 ค่ะ พี่ๆ เดี๋ยวรอตอนคูณ 2 นะคะ ส่งตอนคูณ 2 ค่ะ ส่งตอนคูณ 2 นะคะ มา เขามาละ 12 คนค่ะ พี่ 12 คนค่ะ 12个人，大家12个人 12个人 มาทุกคนค่ะ พอค่ะ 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 โอเค ทุกคนพอนะคะ พอนะคะ โอเค คูณ 2 ค่ะ เริ่มได้ค่ะ ไปเลยค่ะ การ์ดค่ะ การ์ดค่ะ การ์ดคูณ 5 มาค่ะ การ์ดคูณ 5 ค่ะ การ์ดคูณ 5 ฮะ พี่ๆ การ์ดคูณ 5 มาฮะ โอเค โอเค เสร็จแล้วก็เปิดการ์ดหมอกด้วย การ์ดหมอก โอเค การ์ดหมอกค่ะ คนจีนเยอะมาก เยอะสุดๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนนะคะ 大家加油，大家加油 ขอบคุณค่ะ 10 วิค่ะ 10 วิสุดท้ายค่ะ 10 วิสุดท้ายค่ะ โอ้ย ติดรวมแล้ว พี่จีบีติดรวมแล้ว Let's go ค่ะ 6 วิสุดท้ายค่ะ 5 4 3 2 1 ติดกันแล้ว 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 Oh my god Oh my god ทุกคนทางโน้นเท่าไหร่แล้ว ทางโน้นเท่าไหร่แล้ว พี่ๆ ไปส่องหน่อย คะแนนทางโน้นเท่าไหร่แล้วตอนนี้ Oh my god ทางโน้น 1,800,000 โอ้ย ห่างจากเรานิดเดียว โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ พี่จีบีส่งเป็น อาจจะเป็นต้องเป็นของขวัญเล็กแทนนะคะ เป็นของขวัญหมื่นอย่างเงี้ย เป็นของขวัญสัตว์โลกก็ได้ค่ะ เป็นของขวัญสัตว์โลกก็ได้ ตัวหมื่นมีตัวไหนบ้างอะ กอริลลาเหรอ กอริลลาค่ะ เอาใหม่ค่ะ Oh my god Oh my god มาทุกคนอีก 1 นาทีนะคะ อีก 1 นาทีค่ะ ใช่ ตาสุดท้าย ตาสุดท้าย เดี๋ยวหนูดูเป้าหมายไว้ให้ พี่ม่อนหยุดก่อน เดี๋ยวบอก โอเค เดี๋ยวหนูปักเป็นกอริลลาให้แล้วกันนะคะ กอริลลา กอริลลา 4,000 โอเค หนูปักไป 100 ตัวแล้วกันนะคะ มาทุกคน อีก 1 นาทีสุดท้ายค่ะ 1 นาทีสุดท้ายค่ะ โอ๊ย ปักไม่ทัน โอเค กอริลลา 100 ตัว โอเค หนูปักไปแล้ว โอเค so everyone 30 วิสุดท้ายค่ะ พี่ๆ 30 วิสุดท้ายค่ะ 30 วิสุดท้ายค่ะ พี่ๆ 30 วิสุดท้ายค่ะ ของเขา 2 ล้าน 3 ค่ะ ของเขา 2 ล้าน 3 ค่ะ ของเรา 2 ล้าน 3 เหมือนกัน โอเค 20 สุดท้ายนะคะ 20 สุดท้ายค่ะ 10 วิสุดท้ายค่ะ ของเขา 2 ล้าน 6 แล้วตอนนี้ ต่อเวลา ต่อเวลา ขอการ์ดต่อเวลาหน่อยค่ะ การ์ดต่อเวลา โอเค โอเค Oh my god 15 วิสุดท้ายค่ะ 15 วิสุดท้ายค่ะ 15 วิสุดท้ายค่ะ พี่ๆ 15 วิสุดท้ายค่ะ ต่อ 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 ต่อเวลาก่อน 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 Oh my god ตึงมาก บล็อก บล็อก บล็อกคนจีนที่เข้ามาก่อนแล้ว Oh my god ไม่เป็นไร พอแล้ว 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 ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนนะคะ 感谢大家 Oh my god มันไม่ให้ต่อเวลาเหรอ อ๋อ มันให้จบแล้ว มันไม่ให้ต่อเวลาแล้ว โอเค Oh my god อีกนิดเดียว <laughs> พี่ซาโตชิขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับพี่ๆ ทุกคนนะคะ 感谢大家，感谢你们哦 Oh my god ขอบคุณพี่ๆ ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ 我的天呐，吓死我了！哎呦
超难打欸！
私が見せてあげる。
Oh my god.
谢谢大家，谢谢东厂哥，Thank you，谢谢青人，谢谢东厂哥，谢谢大师兄，谢谢铁汉，谢谢瑞克，谢谢青菜，谢谢维多，谢谢真心，谢谢阴谋大吉，谢谢大家所有来支持的朋友跟主播。哈萨米拉，谢谢你们去对面帮我送玫瑰花被封锁，我快要喷汗了，这个数字太近了。
สุดยอดมาก
看我的动画没看到？我先开他的麦。Hello，
Hello，哎呦，你们那边真的好厉害。
你也很厉害，超强。
你们那边真的很强的。
那你们也超强。
太厉害。
我们这边有很多大哥一起来帮忙，谢谢你，谢谢谢谢，很高兴认识你。
很高兴认识你哦，很高兴
很高兴，对对对对对对。你好，我们有空再一起玩。
好，OK，谢谢你。
OK，谢谢你，谢谢谢谢。
我们要玩哦，拜拜，很高兴认识。
好，OK，好好好，谢谢，好，拜拜，拜拜，谢谢你。
啊，吓死我了！我的天呐，ขอบคุณมากเลยค่ะ อ้าว วันนี้ดีหน่อย ไม่เป็นไร Oh my god 我的天呐 ทุกคนคือแบบ <gasps> คะแนนห่างกันแค่นิดเดียวนิดเดียวจริงๆ ไม่เป็นไรสุดยอดมากแล้วใช่ เหรียญหมดแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แค่นี้พอแล้ว ใช่ แค่นี้ก็ค้างแล้ว แค่นี้ก็แบบค้างรัวๆแล้ว ไปต่อไม่ได้แล้วตอนนี้ <laughs> อ่านคอมเมนต์ไม่เห็นตอนนี้ ใช่ โดนบล็อก ใช่ ไล่บล็อกยังไงก็ไม่หมดทางนั้นคือสุดยอดมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ พี่จีบีขอบคุณค่ะ อีฟขอบคุณค่ะ พี่มอนขอบคุณค่ะ พี่จหลิงขอบคุณค่ะ พี่แลขอบคุณค่ะ พี่ๆทุกคนขอบคุณมากเลยนะคะ